นี่บีบมังนาวใส่ขันเอาน้ำมันออกก่อนบ่
อืม อืม
เป็นยังต้องเอาน้ำมันออก
อืม ข้ามัน
มันข้าว
อืม มันข้าวไร ทำเป็นบ้านอ่ะแล้วมดแดงมาแล้ว ใส่ถุงใหญ่ๆแล้วไปซุปใส่ใส่หางมดแดง
โอ้ปลาเบิ่งน้อยเดียวได้จังหลายเนาะ
แซ่บปะเตี้ย ใส่ปลาแดกลงไป มีข้าวคั่วมีปลาแดก
ก็กลัวอีกคน
เนื้อปลาเขาลวกมาแล้วเด้อครับบ่ได้กินดิบเด้อค่ะบ่ได้กินดิบไม่กินดิบไม่กินดิบ
อ่าตามด้วยหอม ผักแพรวได้มาบ่เนี่ย
ผักแพรวผักชีผักชีลาวอีหยังอยู่ในหันหมด
แล้วก็คน
นี่หมดแดงใส่เนาะ
เออ บ่คือมือเนาะ
เอามือลงไปเลยวะ
มันได้ขยำคักได้เลย
อืม
อืม
เฮ็ดเองกินเองดอกพี่น้อง ไม่ได้เฮ็ดขายดอกลุยเลย อันนี้ลาบปลาตัวเมื่อกี้นี่แหละ เป็นตังแล้ว
อืมชิม
เรียบร้อย ซิมด้วยเจ้าอ่ะสอน ทรพี <laughs> ซิมรส คำใหญ่ๆไปเลย
พอแล้วเจ๊ขึ้นรถเนี่ย
อาม เป็นไง บอกว่าอย่าง
แซ่บ พอดีเป๊ะ
พอดีบอกอ้าวเราไปกินกันแล้วไปเริ่มตั้งโต๊ะ
พอเราจะกินหลาย ได้กินคนละ
มื้อนี้ก็มากินข้าวน้ำใหญ่ขึ้นเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้เขาก็จะมีอาหารก็จะมี ต้มไข่ปลาไปตกมาอะไรมื้อนั้นนี่ก็ลาบปลา แกงหน่อไม้ ใส่ข้าวเบียร์ อันนี้อีหยังนี่ หนังอีหยัง
ยำหนังวัว
น้ำยำหนังวัวสูตรเหนือ
ยำ
ผักเราก็จะมีมะแตงผักกาด
ยำยำตีน
จะวางสัก
แล้วก็มะเขือ
ยำตีนงัว
มาเฮามาเริ่มกินกันเลยพี่น้อง หวัดดีพี่น้องเอาหวัดดีพี่น้องเด้อั
อืม สวัสดีคร บ
มากินข้าวน้ำกัน
อืม
มื้อนี้มีต้ม
รอบต้อง <laughs>
ต้มไข่ปลา <laughs> แล้วก็ลาบลาบปลามีแกง
หน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่ข้าวเบียร์แล้วก็
ยำหนัง
ยำหนังสูตรเหนือ มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันแซ่บๆโอ้
ยำหนังวัว
โอ้
ยนอ สดต้มแซ่บๆกันนะ
คำบอกไง
ไข่ปลาไข่ปลา แค้นเลยเตี๋ย
ไข่ปลาคาไว้พุ่นน่ะ สามร้อนบักใหญ่พุ่นน่ะ
มาเด้อครับมาเด้อ
ส่วนสุดรสพี่ไอ้ อืม แต่พี่เขา
มาเครียดนิวซีแลนด์ครับ
เขียวนิวซีแลนด์อู้พุ่นน่ะหน่อไม้ หน่อไม้ก็ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย
จะกลับบ้านง่ายบ่
บอครับ เขาต่อสัญญาให้ให้อีกแล้วครับ
ติดเกาะครับติดเกาะ
โควิดไม่ติดนะครับ
จะติดเกาะ
เอาหนังมันใส่น้ำมันบ่
อืม
ไวผัด
อืม
ไวผัดเคียงก่อนเรายันมันโดน
จะมีหลังกำลังแก่
คือแบบนี้แซ่บ
สุดเอา ยังอีกหลายด้วยล่ะ ไม่หมด
ทุกห้อง
มันออกมันออกเปรี้ยวๆก็ยังไข่มดแดง
ผักกาดกับ อืมผักกาดกับปลูกเอาเอง พี่น้อง อืมผักกาดก็แซ่บเนาะ อืมสด
ต้องเอาผู้กินคำยังไง คำยังไงคำยังไง
กินไข่คนละไข่ไข่ปลาคาวายอู้ร้อนบักใหญ่ คุณน่ะ
เสียบน้ำสดมันน้ำต้ม ตักคำยังไง เนี่ย
อืมคันคอเลย
เจ้าอะ
อืม
ไข่ปลาพี่น้องไข่ปลา
ไข่ปลาแซ่บ
เห็นบ่ จากพันตัวอยู่เนี่ยนะ
คุณน่ะ <laughs> ปานแมงบง
เฮ้ย บอกจะจิตเลยว่ะ
มันวงกันอย่างดี บ่แม่นอย่างอื่น อืม
อืมจะเป็นหยัง
ย่านเมืองบุ่ง
อืม
กินให้อย่างโคก
เป๊ปซี่น้ำเป๊ปซี่ กินคำใหญ่ๆ
สิได้อ้วนคือเขาบ่
อืม
เข้ากันเหนียวเหนียว มามามาพี่น้องมาเด้อ ที่อิ่มเลยเลยผมอ่ะ
อิ่มแล้วแต่กูมันตะกิน
อืมครับ
ห่อไปกินในห้อง ซิมแกงใหม่กันนะ
เห็ดอัน อยู่ต้นนั่น
อืม
เห็ดแซ่บ
มีหอดมีหอดปักผา
อืม เห็ดอยู่ต้นไม้พากันไปเก็บเห็ดมาใส่เออ
เนี่ย แม่นบ่น้อยยังบ่น้อยบัดนี้
เอากินมาแล้วเนาะ เสียดายมันอัน
กินเรื่องนึงแล้ว
กินเทื่อนึงแล้ว
เฮ็ดอีหยัง กินไปทั่วทีบทั่วแดน
เห็ดหอม
เห็ดหอม
ต้นอีหยังมันเกิดอยู่ต้นอีหยัง
ออกดำๆเนื้ออยู่ข้างโรงเรียน
อืม
ตาโอตาโอกินประจำ
มีห้อยมดห้อยหยังจอนบ่
เออ
ถ้ามีมดจอดกินได้
กินมาแล้วเทื่อนึง
แล้วปกติบ่
อืม
เสียดายมันไอเสียดายมันอัน แก่ถิ่มตั้งหลายดอก
แกหิมเบิด
ดอกไง
รู้หมองว่าไปจอบเอา
อืมอยู่นี่ใกล้ๆ
เอาเอาไปทำไม อืม
มันออกช่วงตอนฝนตกวันนั้นเนี่ย
อืม
ตุกมือเดียวนะ
อืม มันออกเรื่อยแหละห้อง ห้องบ่เห็น ห้อยมันเน่าถิ่มก็มีอยู่ข้างล่าง
มันบอก
อืม
อืม เอาแม่ของเจ้าบ่
หืม
ไข่กูละอะไข่
ใครค่อยบอก
อืม คนละอันบ่แบ่งคนละอันบ่
ได้ใครเป็นของตัวเองแล้วครับ
คือดวงเนาะดวงต้นมันอยู่ไหม
อืม
อื
อืม
ม ส้มส้มไข่ป่าเนาะ
แซ่บบ่
อืม
อืม
เจ้าขั้นสมแล้ว
ทำอะไรแล้ว เหลือแต่
เอาใส่ถุงนั่น
ที่
ไม่รู้มาก
นี่
กินน้ำกินของน้ำบรรพุเฒ่าอะ
อืม
แซ่บเนาะไข่มันน่ะ
ตอนแรกว่าอันต้มปลามันจะคาวเด้
เอาป่ะ ไป
ของแหยนยังอยู่เพีย
อืมยังเป็นเครื่องร้อน
อืม
ติดคอบ่
อืม
สุดน้ำเตี้ย
ต้องซดน้ำน้ำ
ต้มปลาน่ะถ้าใส่เครื่องมันครบมันบ่คาว
ข้าว
หืม
ข้าว
อันนี้คาวอยู่บ่
ข้าวเดียวหมด
มันบ่ห่อพริกผงกับ พริก
ต้องใช้พริกป่นด้วยนะ
อืม ว่าตัวจานเลยละบักหนาวหัวจะได้ไหม
เออกินเผ็ดด้วย
น่าก็คือดำ
ไปงานตากแดดเนาะใส่อีโมงบ่
เออ
ใส่มัน
เงยหน้าขึ้นฟ้ามันก็ดำแล้ว
แดดปานนี้
เบิ่งแตานี่หน้ายังดำเลยไปตกปลา
แดดปานนี้มันแห้ง
แต่งตัวบ่เป็นดอกพี่น้องเลยธรรมชาติชิวๆลุยๆ
หาปลามาให้กิน
อืม
ทุกอาทิตย์
เป็นคนลุยๆ
ซุมนี่บ่ได้หยุดงานจักเที่ย
เอ้าอันนี้มา
เออไว้นั่นก็ปลา
แซ่บต้มปลาอยู่เนาะ
อืม สดอยู่หม้อกันยัง
พอแล้ว
แกงหน่อไม้
ไปอู้ไป กินบ้าน
อืมต้มปลา
อืม
ใส่อูบ
ใส่กระปุก
เถ่าเถ่าอีหลีเนาะ รุ่นใดนี่
รุ่นเดียวกับเจ้าละ
<laughs> บ่เคยได้ยินอิหยังก็
อูบ
อูบ
อูบ บ่วงตัว
เออบ่วงนี่ก็เคยได้ยินอยู่
โอ้ จนมาเอี่ยม
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง <laughs> จุกกินอิ่มแล้ว <laughs> แซ่บหลายต้ม ขายดีเป็นลาบบ่
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
มันรุ่น มันรุ่นเอามาเฮ็ดส้มปลายังว่าเนาะ
เฮ็ดส้มตอนก็ได้แซ่บเด้
มันสิบ่คาวบ่
อืม
ข้าวเดียวหมดอีก
อืมข้าวเดียวเบิด
นานๆก็มา
เออแซ่น้ำเขามาก่อน บ่แม่นสิลุกขึ้นเด้พี่น้องลุกนั่ง
บ่มันลูกอิ่มไหมเจ๊ อิ่มแล้วคนหนึ่ง เฮ็ดไปกินไปเนาะ บ่
เอามาไข่มันน่ะ
อืม อ้าว
ตับมันแห้งอันนั้นเด้ ตับมันแห้งแซ่บเลย เอาทิ่มบ่
เขาจับ
นกคือบ่อน้ำนี่นะ
เด้
บ่อน้ำน้ำนี่ค่อยเอาฟากนกหรอก
บ่
วันนี้ก็แชร์ไว้ให้พวกเจ้า
มันรุ่นเดียวไปเนาะ ตับมาไงหนึ่ง
อืมตับมันเอามาต้มใส่กัน แซ่บ
จะได้บ่มีใบชาแล้ว โอ้ กินแห้งแซ่บแซ่บ
ใครดีมันหลับ
เอาอยู่บ่ตาก
ว่า
กินมันก็น่า
เห็นบ่
ทำยังไง
หนัง
อืม
หมู
ของหวานอีก
แซ่บลาบปลา
อืม
ได้มื้อนี้บ่น่ะมื้อมื้อวานนี่
มื้อนี้นะ
ปลาตัวใหญ่ไหม
อืม อ่ะ
ก็โทรมาหาเฮามื้อนี้เด้เนาะ
อืม
ป่านไม่ใส่ถุงนี้ได้บ่เนี่ย
ได้ ใส่ถุงหรือเอายางหัด
โตของหวานเลยพี่น้อง แคตตาลูก
ฮะ เอาไว้นี่ก็มี
แคตตาลูกกับหมักแตง
ถุง ถุงพอดองหม้อนะ
ซิมแคตตาลูกก่อนไปไปเที่ยวมา
แกว่าเอาไว้คั้นส้มสด
เพิ่นเอาให้หน่วยหนึ่ง อืม
หวาน
หวานหอม หอมขึ้นจมูกอะ
กินฮอนเขายังจะรีเนาะ
อืม
เสียดายลาบปลา กินให้หมดก่อน
ส้มปลาส้มปลา
แตงโมก็หวาน
อืม
มันฟาวซื้อเนาะ
เออมันฟาวแต่ว่ามันหวานอยู่
ของใจ ใส่เต็มบ่ค่อยหวาน ใส่บ่ขาดอะ
หน่วยสีเขียวก็หวานเด้อ หน่วยลายเห็นบ่
อืม
หน่วยเขียว
นี่เขี้ยวบางเที่ยมันเป็น
หวายอิ่ม
ยิ้มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่เนาะโอเคแค่นี้เนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ